หากคุณมีเรื่องยุ่งยุ่งมีเรื่องสบายสบาย โทรมาหาน้ายุ่ง แล้วน้ายุ่งจะมาเยือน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 
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการน้ายุ่งมาเยือนนะครับได้มาเยือนห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ มาที่งานเทศกาลอาหารและผลิตภัณฑ์รักโลกนะครับของมูลนิธิเอิร์ธเซฟนะครับรักโลกครั้งที่2นะครับตามน้ายุ่งมาเลยสิครับว่าวันนี้มีอาหารอะไรมาจำหน่ายกันบ้างนะครับที่นี่ ตามน้ายุ่งมาเลยครับ น้ายุ่งมาสะดุด นะครับ มาสะดุดที่ข้าวลืมผัวครับท่านผู้ชม นะครับ ก็อยากจะรู้เหลือเกินนะครับว่าข้าวลืมผัวนั้นน่ะ ลืมแบบไหนลืมยังไง นะครับเดี๋ยวเรามาฟังกับเจ้าของร้านเลยดีกว่านะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์ข้าวเลยนะครับว่า ทำไมเขาถึงได้ตั้งชื่อข้าวลืมผัวนะครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออารามทรงสวยรูปครับ
ครับทำไมข้าวนี่มีมันเป็นข้าวอะไรครับเนี่ย
เป็นข้าวเหนียวครับเป็นข้าวเหนียวครับผม
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแล้วทำไมตั้งชื่อมันข้าวลืมผัว
ที่มาที่ไปคือ มันทานแล้วอร่อยแล้วก็ลืมเรียกผัวมาทานแค่นั้นเอง
ประเด็นนี้เองครับทานแล้วอร่อยแล้วลืมเรียกผัวมาทานผมก็เลยเอ๊ะมันไม่เหมือนข้าวสวยข้าวเหนียวที่เราเห็นตามท้องตลาดมันสีมันออกจะดำใช่ไหมครับ ผมก็เลยแปลกใจเอ๊ะทำไมข้าว ลืมผัวหรือเผือเอ้ยผัวลืม <laughs> สีดำอะไรทำนองนี้ครับ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของร้านอีกสักนิดนะครับว่า ทางโครงการนี้นะครับอยากให้เกิดขึ้นอีกไหม
ถ้าถามผมซึ่งเป็นชาวนาโดยตรงอะนะ
ครับ ครับ
ผมว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกทาง
ครับ
คือจากต้นทางจากชาวนาเลย
ครับ
แล้วก็มาผู้บริโภคเลย
ครับ
คือมันจะลัดขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งไปนะครับคือทำให้
อ๋อครับ ไม่ผ่านพ่อค้าโครงการเลย
ถูกต้องครับ
อ๋อมาโดยตรงเลย
ซึ่งทำให้
ครับ
ผู้บริโภคก็ได้
ครับ
สินค้าราคาถูกสด
ครับ
ชาวบ้านเองก็ได้มาเรียนรู้ว่า
ครับ
เขาสามารถที่จะเอาสินค้ามาจำหน่ายอย่างนี้ได้ จากโครงการดีๆอย่างนี้นะครับเราทำนาแบบภูมิปัญญาชาวบ้านใช้วัวใช้ควายแล้วก็ เอาปุ๋ยแบบโบราณมาใช้
มาจากไหนครับเนี่ยข้าวที่มาจาก
ผมมาจากอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ
กาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านผู้ชมครับกาบเชิงสลัด สุรินทร์กาบเชิงสุรินทร์มาอยู่ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าแล้วครับท่านผู้ชมครับโอเคขอบคุณพี่มากครับ
หากคุณมีเรื่องยุ่งยุ่งมีเรื่องสบายสบาย โทรมาหาน้ายุ่ง แล้วน้ายุ่งจะมาเยือนมาเยือนมาเยือน